เครนถล่มสุดที่อะไรนนพระรามสอง ก็สไลด์ถล่ม
โอ้โห นั่นนะสิ
มันน่าสลด แสนหมดอารมณ์ เมื่อไหรจะเลิกไหลลมสักทีเล่า
นั่นนะสิช่วงนี้ล้มบ่อยเลย
รับเหมาเอาบริษัท มันต้องซัดต้องสาวเปลี่ยนชื่อ ให้บริษัท ต้องซัดต้องสาวให้เป็นบริษัทโศกเศร้าก่อสร้าง
ถูกต้องอย่างนั้น
มันโศก มันสั่น ถล่มกันไม่สาง ยิ่งปล่อยให้มันยิ่งสร้างเขาก็ยิ่งเศร้า
นั่นนะสิ เศร้าตั้งแต่ต้นปีเลยโอ้โหข่าวแบบใหญ่ใช่ไหม แต่ได้ความเสียใจทุกท่านนะครับ
เครนถล่ม เหมาะสมเมื่อไร ถึงเครน ไหลถล่มเหมาะสมเมื่อไร ขอให้ปากแบะ ยอดไหลจงถล่ม
โอ้ถล่มเหมือนกัน
จะหนักจะเบา ขนาดเการะบมมึง
<laughs>
ลำบากหนักเบา ขนาดเการะบม
โอ้โห
ยังแน่นเหนียว เกลียวกลมเหมือนเก่า
สุดยอดครับอุตส่าห์มานะฮะโอ้โห เกาอักเสบยังมา
งานวันมรณภาพ ขอรับกระผม พระครู นิคมธรรมคุณ ครบรอบวันมรณภาพขอรับกระผม ท่านพระครู นิคมธรรมคุณ
ครับ
ลูกศิษย์เลื่อมใส ไม่เสื่อมสูญ ชูเชิดเทิดทูนกราบเท้า
สาธุ
อสิทธยาน้อยใหญ่ รวมใจขยัน กรรมการยังน่าสรรเสริญ ให้แม่ครัวสุขอุราและแม่มหาจำเริญให้เงินทองกองเทินร้อยเท่า
สาธุครับแม่ครัวครับ
ท่านอบตหามา โยธินนามน
อ๋อ
อบต หามาท่านโยธินนามน
ครับ
ถวายพระครู นิติพลปราโมท
สาธุครับผม
ท่านจะดูสวาย ท่านเลยให้คะแนนโหวต
โอ้
ขอเป็นสิทธิ์คนโปรดท่านได้หรือเปล่า
ขอเป็นศิษย์ด้วยโอ้โหฮะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณที่ชื่นชอบแล้ว
สวายวิ่งวอน เสียงอ่อนหวาน พี่นุชไม่ให้รางวัลก็ไม่ว่า
อ๋อพี่นุช
เอ๊ะคนดูมีไหม ใครจะให้ก็มังผมจะได้ตั้งท่ากราบเท้า
นั่นเลยครับปีใหม่แล้ว
เท่านี้ก็ดีใจแล้ว เป็นเกียรติอย่างยิ่งขอบคุณหลายๆขอบใจเยอะๆขอให้รวยตลอดปีขอให้รักสวายงี้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ครับผม